อัปเดตเรดาร์ตรวจฝนล่าสุดของภาคอีสานบ่ายแลงมื้อนี้ มาเบิ่งกันเลยว่ามีฝนอยู่ไสแน่เนาะ โดยรวมภาคอีสานมื้อนี้ฝนน้อย ฝนอยู่ที่ประมาณร้อยละ 40 ของพื้นที่ แต่กะยังมีเรดาร์ออกมา เฮาไปเช็คกันเลยว่าฝนภาคอีสานอยู่อำเภอใดจังหวัดใด ไปรับชมรับฟังกันเลยจ้า เรดาร์ที่ 1 ตรวจพ้อกลุ่มฝนฟ้าคะนองกำลังปานกลาง ความแฮงเพิ่มขึ้น พื้นที่เพิ่มขึ้น กลุ่มฝนกำลังเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ มีแนวโน้มขึ้น ปกคลุมพื้นที่อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี ด่านซ้ายเมืองจังหวัดเลย หนองบัวแดง หนองบัวระเว เทพสถิต จังหวัดชัยภูมิ กันทรวิชัย บรบือ วาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม เมืองกมลาไสย ดอนจาน จังหวัดกาฬสินธุ์ หล่มเก่า หล่มสัก เมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ ห้วยทับทัน จังหวัดศรีสะเกษ สนม จอมพระ ศีขรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ เทพารักษ์ จังหวัดนครราชสีมา ถัดมามาเช็คอีกหนึ่งเรดาร์ค่ะ ตรวจพ้อกลุ่มฝนอ่อนถึงปานกลางอยู่ที่อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด อำเภอจอมพระ ศีขรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ ห้วยทับทัน อุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ และก็ สปป.ลาว กลุ่มฝนหนักนี้อยู่ที่ สปป.ลาว นี่แอดมินขอตัวลาไปแล้ว มีหยังกะคอมเมนต์พูดคุยแจ้งข่าวกันได้ จั่งใดกะฝากกดติดตามช่องให้แหน่เด้อ ขอบคุณหลายๆ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ